การสร้างความชั่วช้าลามกไม่ใช่ของดีสร้างมากสร้างน้อยเป็นภัยแก่ตัวเองตลอดไปสร้างมากเท่าไรจนกระทั่งถึงจมกี่กัปกี่กัลป์ก็ขึ้นไม่ได้นั่น เราจะว่าใครเป็นคนทำให้เราเป็นคนทำเองให้พากันระมัดระวังเสียเรามาพบบ่อแห่งความเลิศเลอได้แก่พุทธศาสนาศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส โดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอะไรเหลือที่จะมาปิดบังลี้ลับให้พระพุทธเจ้าทรงทราบไม่ได้ไม่มี ทรงทราบได้หมดแล้วนำมาสอนโลกทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วให้พากันคัดเลือกเอา อันใดชั่วพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ละให้ แล้วก็ให้รีบละอย่ากล้าหาญชาญชัยเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปโดยถือว่าเป็นของดิบของดีไม่ได้นะจม อะไรที่ว่าดีก็ให้ทำตามพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนเรียบร้อยแล้วนั้นเราจะค่อยเป็นคนดีก็ดียกฐานะตัวของเราขึ้นให้ดีๆอย่าไปเหยียบฐานะของตนให้ต่ำทรามลงไปคนทั้งคนใครจะฉลาดยิ่งกว่ามนุษย์เราจะฉลาดทำความชั่วช้าลามกก็จมในนรกได้เหมือนกันนะอย่าเข้าใจว่าตัวเป็นคนฉลาดมันฉลาดได้ทั้งสร้างความชั่วความดีถ้าผิดพลาดไปแล้วความฉลาดนั้นมันกลายเป็นความโง่มหาโง่พาเจ้าของสร้างความชั่วช้าลามกตายแล้วก็ไปจมนรกเพราะจิตนี่ไม่ชิบหาย ลงนรกลงได้ไปได้พ้นจากนรกไปสวรรค์ออกจากนั้นเป็นธรรมธาตุก็ไม่มีคำว่าศูนย์คือใจตรงนี้ให้พากันสร้างไว้นะ